สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชื่นชมสภาเด็ก ไมค์ ระยอง ชมสภาเด็กเขตบางคอแหลม กล้าต่อต้านอำนาจนิยม ตระหนักคนเท่ากัน สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ เก้า มกราคม นายวศิน ศักดิ์ประทีปกร ประธานสภาเด็กและเยาวชน เขตบางคอแหลม ได้มอบคำขวัญวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านเฟซบุ๊ก สภาเด็กและเยาวชนเขตบางคอแหลมว่าต่อต้านอำนาจนิยม สร้างสังคมให้ดีกว่า สิ่งแวดล้อมต้องรักษา ตระหนักว่าคนเท่ากัน นั้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายภานุพงศ์ จาดนอกหรือไมค์ ระยอง ได้ทวีตข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ ไมค์ภานุพงศ์ แอท ไมค์ อันเดอร์สกอร์ ระยอง แสดงความคิดเห็นต่อคำขวัญดังกล่าวโดยระบุว่าสภาเด็กและเยาวชนมีทั้งหมด แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ แห่งในประเทศไทย มีสมาชิกประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น คน แต่ที่นี่เป็นเพียงแห่งเดียวที่กล้าต่อต้านอำนาจนิยม และตระหนักถึงความเป็นคนเท่ากัน ขอชื่นชมครับ แฮชแท็ก กล้ามากเก่งมาก แฮชแท็ก สภาเด็ก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ